รับชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ แล้วกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ รับรองไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแน่นอน